สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อังคารที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ คุณผู้ชมอยู่กับ Money Morning ทางโลกการเงินยามเช้ากับผมตั๊กกิติกรทิพย์บนเทียนครับ
และนุ้ยสุตาสุธีพิเชษพันธ์ค่ะมาติดตามข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนกับเราสองคนกันค่ะ
วันนี้เองหลายคนติดตามผลกระทบสถานการณ์โควิดนะครับ อัตราการติดเชื้อรายวันก็ทะลุหลักร้อยคนไปแล้ว
ค่ะ
หลายคนเริ่มมีคำถามนะครับในช่วงปลายปีแบบนี้ เดิมทีเป็นช่วงแห่งการจับจ่ายใช้สอย เรื่องของการเฉลิมฉลองรวมถึงการกลับภูมิลำเนานะครับ พอเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาคำถามเรื่องของภาวะเศรษฐกิจการจับจ่ายใช้สอยอาจจะได้รับผลกระทบพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ก็มีการออกประกาศกันมาแล้วนะครับในการจำกัดพื้นที่เรื่องของการให้บริการไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สนามม้าสถานบริการผับบาร์แล้วก็เรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ยก็จะต้องมีการปรับรูปแบบมาเป็นการนั่งรับประทานอาหาร
ค่ะ อืมคือยังเปิดให้บริการอยู่สำหรับสถานบริการต่างๆเพียงแต่ว่าต้องปรับรูปแบบนะคะปิดเร็วขึ้นต้องงดการตะโกนนะคะหรือว่าการเต้นอะไรแบบนี้เป็นต้นก็คือถือว่าก็จะเป็นอุปสรรคหนึ่งแหละสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจผู้ประกอบการนะคะแล้วเราก็เชื่อว่าน่าจะส่งผลให้บรรยากาศของปีใหม่ปีนี้เนี่ยการจับจ่ายหรือว่าการใช้จ่ายเนี่ยผู้คนก็จะระมัดระวังมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับ ครับ อืม ครับ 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 คือแน่นอนว่าการเฉลิมฉลองปกติแล้วก็ต้องมีการเฮฮาสังสรรค์กันนะฮะปีนี้อาจจะเป็นปีใหม่ที่เงียบเหงาอีกครั้งนะครับเพิ่มเติมมาจากช่วงกลางปีที่เราเจอกับสถานการณ์เรื่องของสงกรานต์ที่เป็นสงกรานต์แห่งความเงียบเหงามาแล้วนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจกันเรื่องของสถานการณ์โควิดตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันแหละครับแต่ว่าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจแล้วเนี่ยทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ยังแสดงความเชื่อมั่นนะครับว่าในปี
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาวะเศรษฐกิจโดยภาพรวมของประเทศไทยจะกลับมาฟื้นตัวได้นะครับสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของโครงการภาครัฐที่จะช่วยกระตุ้นความเชื่อมั่นแล้วก็การจับจ่ายใช้สอยของประชาชนให้ฟื้นขึ้นมาครับ คุณวุฒิพงษ์จิตตั้งสกุลที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสศคบอกว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับน่าจะเติบโตดีกว่าปีนี้อย่างแน่นอนจากทิศทางเศรษฐกิจทั่วโลกเริ่มฟื้นตัวซึ่งจะส่งผลดีต่อการส่งออกของไทยนะครับอีกทั้งความสำเร็จเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยกระทรวงการคลังก็มีการปรับประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจในปี หกสาม และก็ หกสี่ ใหม่อีกครั้งในเดือนมกราคมซึ่งต้องมีการทบทวนสมมติฐานที่เหมาะสมกับเศรษฐกิจทั้งหมดโครงการคนละครึ่งนี่แหละครับจะเป็นปัจจัยสำคัญช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในปลายปีนี้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงต้นปีจากการสำรวจความเชื่อมั่นผู้บริโภคแล้วก็ดัชนีความชี้วัดด้านเศรษฐกิจต่างๆก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับมาจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐที่ผลักดันออกมาทีนี้การระบาดใหม่ของโควิด สิบเก้า นะครับในไทยมุมมองเศรษฐกิจตอนนี้เองยังไม่สามารถหาคำตอบที่ชัดเจนได้ว่าจะมากน้อยขนาดไหน ต้องขึ้นอยู่กับมาตรการในการจำกัดการแพร่ระบาดนะครับแล้วก็ต้องติดตามดูว่ารัฐบาลจะมีการประกาศล็อกดาวน์อีกครั้งหรือไม่ทำให้ต้องติดตามดูสถานการณ์ก่อนจึงจะสามารถประเมินได้ว่าปัจจัยเสี่ยงครั้งนี้จะมีผลกระทบกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ทางหอการค้ารวมถึงศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยก็มีการออกมาประเมินเบื้องต้นแล้วว่าถ้าเกิดลากยาวไปประมาณหนึ่งเดือนผลกระทบเชิงเม็ดเงินน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ล้านด้วยกัน
อืมอันนี้เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะเพราะว่าถ้าจะไปดูตอนเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจริงๆตัวเลขทางเศรษฐกิจหลายตัวนี่ปรับตัวดีขึ้นนะทั้งภาคอุตสาหกรรมแล้วก็การส่งออกการบริโภคภาคเอกชนด้วยแต่ว่าพอมาเจอสถานการณ์ของโควิด
ครับ ครับ
สิบเก้า นะคะอีกครั้งหนึ่งช่วงธันวาคมนี้ก็เดี๋ยวต้องประเมินกันเป็นระยะเลยนะคะว่าจะมีผลกระทบกันมากน้อยแค่ไหนแต่มาตรการหนึ่งที่เชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายได้นะคะตั้งแต่ปลายปีนี้ยาวไปจนถึงไตรมาสหนึ่งปีหน้าอย่างมาตรการคนละครึ่งเนี่ยค่ะตอนนี้นะคะอัปเดตออกมาสำหรับเฟสสองที่เปิดลงทะเบียนกันไปนะคะมีตัวเลขของผู้ที่ไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติอยู่ที่กว่า
ครับ
สี่จุดเก้า แสนรายนะคะเกือบเกือบห้าแสนรายนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวกันไว้สำหรับการลงทะเบียนรอบเก็บตกนี้กันอีกครั้งนะคะซึ่งคุณกุลยาตันติเตมิตรรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่าตอนนี้ยอดผู้ลงทะเบียนมาตรการคนละครึ่งเฟสสองของรัฐที่ตรวจสอบแล้วว่าไม่ผ่านคุณสมบัตินะคะมีอยู่ สี่แสนเก้าหมื่น รายค่ะจากผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ห้า ล้านรายในจำนวนนี้นะคะรัฐบอกว่าจะนำมาพิจารณาเปิดให้ลงทะเบียนในรอบต่อไปค่ะแล้วก็จะเอายอดที่เหลือจากโครงการคนละครึ่งเฟสแรกที่มีอยู่ประมาณ สี่แสนสามหมื่น รายเนี่ยนะคะมารวมกันด้วยแล้วก็เดี๋ยวต้องรออีกยอดหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่จะเก็บตกกันก็คือคนที่ลงทะเบียนไปแล้วได้รับการยืนยันแล้วแต่ไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่วันก็จะไปสิ้นสุดตอนที่
ครับ อืม
สิบสี่ มกราคมเราจะรู้ว่ามีส่วนนี้แค่ไหนนะคะจะเอาส่วนนี้มารวมด้วยเบื้องต้นก็รวมๆแล้วทั้งสามส่วนนี้เนี่ยค่ะก็จะเปิดพิจารณารอบใหม่น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านรายด้วยกันเป็นสิทธิ์ที่เกิดจากการขาดคุณสมบัติเฟสแรกเฟสสองใช่ไหมคะแล้วก็รวมกับที่บอกไปว่า สิบสี่ วันไม่ใช้สิทธิ์นะคะตามที่กำหนดก็เพราะฉะนั้นรอค่ะหลัง
ครับ
สิบสี่ มกราคมนะคะน่าจะทราบตัวเลขชัดเจนว่าจะเปิดลงทะเบียนรอบต่อไปรอบเก็บตกนี้เหลืออยู่ที่กี่สิทธิ์ค่ะ
รอบนี้เองก็หลายคนที่พลาดหวังกันไปนะฮะลงทะเบียนไม่ผ่านได้รับ
อืม
โอ ที พี ไม่ทันมาลุ้นกันต่อนะฮะว่าจะได้รับสิทธิ์คนละครึ่งหรือไม่นะครับที่แน่ๆตอนนี้มีตุนไว้แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
จุดเก้า แสนสิทธิ์ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าคนที่ใช้ไม่ทัน สิบสี่ วันแรกเนี่ยก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะมีจำนวนถึง หนึ่ง ล้านตามที่มีการประเมินไว้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องของการคาดการณ์การใช้จ่ายช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็แน่นอนแหละครับว่าเหตุการณ์โควิดที่เกิดขึ้นณขณะนี้เองส่งผลให้กำลังซื้อความเชื่อมั่นผู้บริโภครวมถึงมูดในการจับจ่ายใช้สอยมันลดน้อยถอยลงไปนะครับทางหอการค้าไทยก็ออกมาประเมินว่าการจับจ่ายใช้สอยปีใหม่ หกสิบสี่ ปีนี้จะลดลงจากปีก่อนพอสมควรทีเดียวครับ ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยทำการสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงปีใหม่ปีนี้นะฮะกลุ่มตัวอย่างเนี่ยสำรวจกันมา หนึ่งพันส สองร้อยยี่สิบสาม ตัวอย่างทั่วประเทศระหว่าง สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมในช่วงอายุตั้งแต่ สิบเก้า จนถึง หกสิบ ปีนะครับมีกลุ่มเพศชาย สี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพศหญิง ห้าสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีรายได้ตั้งแต่ ห้าพัน จนถึงมากกว่า สี่หมื่น บาทครับผลออกมาดังนี้นะฮะภาพรวมการใช้จ่ายจะซื้อของขวัญให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นในปี หกสี่ ลดลงเหลือเพียง ห้าสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เทียบกับปี หกสาม ตอนนั้น เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันฮะ
อืม
แบ่งเป็นการซื้อของขวัญให้กับตัวเอง ยี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นการซื้อของขวัญให้กับผู้อื่น สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ส่วนของขวัญยอดนิยมคนก็อยากได้เงินสดแหละฮะช่วงนี้
อืม
การสำรวจกันมาพบว่าเงินสดเช็คของขวัญเป็นอันดับที่หนึ่งฮะของ
ไปซื้อเอาเองนะ อยากได้อะไรนะคะ
ใช่
ก็คือให้แบบนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดในช่วงเวลานี้
ใช่อาจจะให้เป็นซองให้ผู้ใหญ่ให้เด็กหรือว่าจะเป็นให้เป็น
ค่ะ
gift voucher ก็ได้นะฮะอันดับรองลงมาคือของรับประทานนะครับแล้วก็อันดับสุดท้ายที่มีการสำรวจกันเป็นอันดับที่สามต้องบอกแบบนี้คือเครื่องดื่มบำรุงร่างกายนั่นเองอาจจะให้ผู้ใหญ่กลุ่มนี้นะครับส่วนปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อของขวัญคุณภาพมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาเป็นลำดับที่สอง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็การโฆษณาประชาสัมพันธ์ สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะเดี๋ยวนี้โฆษณาออนไลน์ก็มีผลพอสมควรนะครับประโยชน์ในการใช้งาน สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ความสะดวก หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แบรนด์นะฮะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โปรโมชั่น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ
เรื่องของการใช้จ่ายช่วงปีใหม่ปกติเนี่ยเม็ดเงินจะสะพัดอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาท แต่ทีนี้พอมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ เราก็ต้องมาดูว่าเดี๋ยวเขาประเมินตัวเลขนะคะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งว่าหลังจากผ่านพ้นปีใหม่ไปแล้ว
ครับ
ตัวเลขการใช้จ่ายจริงจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะอีกหนึ่งมาตรการนะคะหรือว่าการช่วยเหลือที่ออกมาจากทางภาครัฐโดยเฉพาะในกลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาต้องการเรื่องของเงินสินเชื่อมากตอนนี้แต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะยังมีอุปสรรคมีข้อจำกัดในการเข้าถึงสินเชื่ออยู่
ครับ อืม
ล่าสุดนี้ค่ะมีการปรับเกณฑ์ใหม่นะคะในแง่ของการตีความคำว่ากลุ่มธุรกิจเพื่อเอื้อให้ เอส เอ็ม อี นั้นได้เข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายมากขึ้นนะคะโดยคุณจาตุรงค์จันทรังผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยนะคะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะได้ปรับปรุงเกณฑ์นะคะที่สามารถทำได้ในตอนนี้เนี่ยเพื่อจะให้การช่วยเหลือประคับประคองธุรกิจ เอส เอ็ม อี ให้ซอฟท์โลนนะคะกับ เอส เอ็ม อี ได้ง่ายขึ้นยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะอย่างแรกเลยค่ะที่ปรับคือปรับนิยามคำว่ากลุ่มธุรกิจนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะจากเดิมเนี่ยนิยามกลุ่มธุรกิจนะคะสมมติคำว่าเรื่องของบุคคลธรรมดาเนี่ยค่ะเขาจะตีความว่าจะดูจากคนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดเปรียบเหมือนเป็นการให้สินเชื่อบุคคลเดียวกันอันนี้สำหรับนิยามกลุ่มธุรกิจเกณฑ์ใหม่นี้นะคะจะพิจารณาเฉพาะสามีภรรยาตามกฎหมายเท่านั้นค่ะรวมกันแล้วเนี่ยจะให้วงเงินสินเชื่อไม่เกินห้าร้อยล้านบาทส่วนนิติบุคคลนะคะเดิมจะดูบริษัทร่วมที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแต่เกณฑ์ใหม่นี้ค่ะจะพิจารณาเฉพาะบริษัทแม่ที่ถือหุ้นอยู่ในบริษัทลูกเกินร้อยละห้าสิบเพียงลำดับเดียวก็วงเงินรวมอยู่ที่ห้าร้อยล้านบาทเหมือนกันนะคะส่วนบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะคะจะพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างผู้ถือหุ้นที่เป็นบุคคลธรรมดาร่วมกับนิติบุคคลอันนี้แบบเดิมแต่ว่าแบบใหม่เนี่ยเขาจะไม่นับความสัมพันธ์ระหว่างผู้ถือหุ้นที่เป็นบุคคลธรรมดาร่วมกับนิติบุคคลแล้วการผ่อนปรนเกณฑ์ตรงนี้ค่ะจะทำให้ เอส เอ็ม อี มีโอกาสเข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้น นอกจากนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ปรับเปลี่ยนก็คือวิธีปฏิบัติเรื่องจำนวนครั้งในการขอสินเชื่อ แต่เดิมกำหนดไว้ว่าขอได้แค่ครั้งเดียว ยื่นกู้ได้ครั้งเดียว แต่ว่าเกณฑ์ใหม่นี้นะคะ สามารถกู้ได้ไม่เกินสองครั้งค่ะ เพราะฉะนั้นบางทียังมีวงเงินเหลืออยู่ไงคะก็สามารถกลับมาขอสินเชื่ออีกครั้งได้นะคะ
ครับ
เกณฑ์ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเริ่มในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีผลนะคะ แล้วก็จะให้กับบริษัทที่จดทะเบียนในตลาด เอ็ม เอ ไอ ด้วย คือก่อนหน้านี้เนี่ยขยายไปแล้วในส่วนนี้ ขยายเวลาขอสินเชื่ออีก หก เดือนไปแล้วนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกณฑ์ที่ปรับลดหย่อนลงมานะคะ จะได้ทำให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยได้มาขอสินเชื่อซอฟท์โลนกันได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ติดต่อธนาคารได้เลยแล้วธนาคารนะคะก็จะต้องยื่นเข้ามาให้กับทางธนาคารแห่งประเทศไทยอนุมัติก่อน
ครับ
สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
หายใจกันได้คล่องมากขึ้นสำหรับ เอส เอ็ม อี นะครับในช่วงที่ได้รับผลกระทบโควิดแบบนี้นะครับมาต่อที่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กันบ้างจากการประเมินของบริษัทวิเคราะห์วิจัยนะครับรวมถึงนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เขาคาดการณ์กันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทรนด์ของที่อยู่อาศัยในแนวราบยังคงมาแรงนะครับขณะที่แนวสูงอย่างเช่นคอนโดมิเนียมยังคงเจอปัญหาเรื่องของกำลังซื้อที่ตอนนี้เองหันกลับไปเน้นแนวราบเพื่ออยู่อาศัยจริงมากยิ่งขึ้นการซื้อเพื่อลงทุนแล้วก็อยู่อาศัยในลักษณะการเก็งกำไรอาจจะมีลดน้อยถอยลงไปต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
คุณสุวรรณีมหานรงค์ชัยรองกรรมการผู้จัดการสายงานพัฒนาธุรกิจและบริหารสินทรัพย์บริษัท Trust Property จำกัดบอกว่าอสังหาปี หกสี่ ฮะยังคงมีทิศทางไม่แตกต่างจากปลายปี หกสาม นั่นก็คือผู้ประกอบการต้องพึ่งพากำลังซื้อในประเทศนี่แหละครับกลยุทธ์ด้านราคาที่อยู่อาศัยยังคงถูกนำมาใช้ต่อไปลดแลกแจกแถมเห็นได้ชัดเลยตั้งแต่ครึ่งปีของปีนี้เนี่ยเห็นชัดมากหลากหลายโครงการคอนโดนะฮะ
ค่ะ
แนวเส้นรถไฟฟ้าบ้างต้นซอยกลางซอยราคาลดลงกับหลักล้านก็มีนะ
อืม
ถือเป็นโอกาสสำหรับคนที่อยากจะซื้อเพื่อเก็บไว้แต่ว่าถ้าเกิดคนที่เห็นภาพรวมของตลาดก็จะเห็นได้ชัดว่าส่วนใหญ่แล้วก็หันไปอยู่บ้านแนวราบกันมากยิ่งขึ้นนะฮะตลาดบ้านเดี่ยวปี
ค่ะ
หกสี่ บ้านเดี่ยว สามถึงห้า ล้านบาทจะเป็นตลาดที่มาแรงที่สุดนะครับจะเป็นกลุ่มที่มียอดขายสูงสุดหลังจากที่ครึ่งหลังของปี หกสี่ ทำเลที่มีบ้านเดี่ยวราคาต่ำกว่า ห้า ล้านเปิดขายอยู่ในพื้นที่ทำเลปทุมธานีลำลูกกาแล้วก็บางบัวทองเป็นหลักครับส่วนทาวน์โฮมนะครับยังคงมีปัจจัยหนุนจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประชาชนนะครับต้องการที่อยู่อาศัยที่มีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นเพื่อทำงานลักษณะ work from home นะครับกลุ่มที่ซื้อที่อยู่อาศัยหลังแรกแทนที่จะเป็นคอนโดนะฮะก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปเป็นทาวน์โฮมนอกเมืองมากยิ่งขึ้นเพราะราคาเนี่ยก็อาจจะไม่หนีกันมากนะครับราคาต่ำกว่า สาม ล้านบาททำเลยอดนิยมก็เช่นปทุมธานีลำลูกกากระทุ่มแบนนั่นเองครับส่วนตลาดคอนโดคาดว่าปี หกสี่ อุปทานจะลดลงต่อเนื่องนะครับการผลิตก็อาจจะลดลงออกมาแล้วก็ช่วงครึ่งปี หกสาม เนี่ยพบว่าครึ่งปีแรกเนี่ยอุปทานลดลงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับมาอยู่ที่กว่า หนึ่งแส เก้าพันสี่ร้อยสามสิบสาม ยูนิตสะท้อนถึงการปรับตัวที่ดีของผู้ประกอบการนะครับแล้วก็เกิดการพัฒนาคอนโดมิเนียมในราคาที่จับต้องได้มากยิ่งขึ้นเพื่อช่วยดึงความต้องการของกลุ่ม Real Demand นะครับโครงการระดับกลางที่มีราคาระหว่าง แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตารางเมตรที่มีราคาขายต่อยูนิตเนี่ยไม่เกิน สี่ล้านบาทยังเป็นระดับราคาที่ได้รับความสนใจจากผู้ซื้อคือไม่ใช่ทำเลที่มีราคาถูกที่สุดนะครับระดับราคา แปดหมื่น ถึงหมื่นถึงแสนห้าแต่ว่ามันเป็นทำเลที่สามารถจะเดินทางผ่านรถไฟฟ้าได้นั่นเอง
อืมนี่แหละค่ะก็เป็นภาพของตลาดอสังหาที่เราน่าจะได้เห็นกันต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันด้วยนะคะเราจะพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามนะคะฉายาของทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้กันหน่อยส่งท้ายปีกันนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
ครับ
เป็นประจำในทุกๆส่งท้ายปีนะคะทางผู้สื่อข่าวทำเนียบรัฐบาลเนี่ยเขาจะตั้งฉายาให้กับรัฐบาลชุดนั้นแล้วก็รัฐมนตรีแต่ละท่านด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ฉายานี้ต้องเรียกว่าเป็นจะบอกเป็นความสนิทสนมเป็นความเอ่อเป็นความน่ารักละกันที่
อืม แซวเป็นการหยิกแกมหยอกพูดกันแบบนี้แล้วกันเออ
นะคะบางครั้งเนี่ยบางบางชื่อคนอาจจะบอกว่าแรงหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นสิ่งที่เขาทำงานร่วมกันมาตลอดทั้งปีแล้วก็ตั้งให้กับรัฐบาลแล้วก็รัฐมนตรีท่านนั้นๆนะคะมาปีนี้เนี่ยมาดูฉายากันหน่อยภาพรวมนะคะของรัฐบาลค่ะผู้สื่อข่าวเขาตั้งให้ว่ารัฐบาลนี้นะคะคือ
เออ ครับ ครับ
very good
อืมไม่ใช่กู้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ good very good ฝรั่งคือแบบดีมากกว่านี้นะ
อ่าใช่แต่กู้ในที่นี้มันสื่อได้หลายนัยยะคุณผู้ชม
ค่ะ
กู้ในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องของการกู้วิกฤตของประเทศเรื่องของสถานการณ์โควิดที่มีมาตั้งแต่ต้นปี
ค่ะ อืม
อ่ากู้เรื่องของสถานการณ์การเมืองและสุดท้ายเองที่อาจจะมีคนคิดถึงมากหน่อยเอ๊ะใช่หรือเปล่า เรื่องของการกู้เงิน
ก็ด้วยค่ะคือปีนี้เนี่ยบ้านเมืองเราเจอหลายๆสถานการณ์ที่หนักนะคะเรื่องของเม็ดเงินที่กู้มาเนี่ยเพื่อใช้จ่ายในส่วนสำคัญตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้มอบสำหรับฉายานี้ไปเวรี่กู้เป็นภาพรวมฉายารัฐบาลแต่ว่าเราจะมาดูนะคะในรัฐมนตรีแต่ละท่านที่เป็นรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจกันบ้างว่าได้ฉายาอะไรกันไปบ้าง
ใช่ ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เริ่มจากท่านแรกกันเลยนะคะคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านนี้ได้ฉายาว่าเช้าสายบ่ายเคลม
อืม
มาดูคำอธิบายกันหน่อยผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าลักษณะของการทำงานที่สังเกตเห็นเนี่ยท่านอาจจะมาไม่ค่อยตรงเวลาสักเท่าไหร่มาประชุมสายบ้างแหละแต่ว่าในแง่ทำงานเนี่ยนะคะอาจจะนิ่งๆเงียบๆหน่อยพอมีอะไรที่ส่งผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับตัวเองหรือว่าพรรคของตัวเองเนี่ยก็อาจจะเงียบๆลงแต่ถ้าเกิดเรื่องที่เป็นผลดีมีผลกับคะแนนนิยมจะรีบมาเคลมทันทีอันนี้นักข่าวเขาว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ อ่า อ่า อันนี้คือพี่ๆสื่อทำเนียบก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเฝ้ารอ
ค่ะ
การประชุมคือท่านก็อาจจะติดหลายภารกิจแหละพาณิชย์ก็หลายกรมหลายกระทรวงอะนะ
ใช่อืมอืม
อ่ะมาดูอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังฉายาค้างคลัง
ค่ะ
ไม่ใช่ค้างแรมที่ไหนนะค้างคลัง
ค่ะ
ก็คือในช่วงที่มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรอบนี้เปลี่ยนกันถึงสองครั้งนะฮะแต่ว่าท่านเองเนี่ยเดิมทีท่านก็แสดง ท่าทีชัดเจนนะครับทุ่มเทให้กับทางพรรคด้วยนะครับพลังประชารัฐแล้วก็บอกว่าตัวเองนี่ก็พร้อมมากที่จะทำหน้าที่แต่สุดท้ายเปลี่ยนมาสองครั้งก็ยังเป็นคนนอกสายตาอยู่ดีนะฮะ
ค่ะ อืมนะคะก็เลย
ยังไม่มีโอกาสได้รับตำแหน่งว่าการนะครับทุกวันนี้ท่านก็ยังคงเป็นท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังต่อไปนะครับ
ค่ะมาต่อกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกันบ้างคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะคะได้ฉายาว่าศักดิ์สบายสายเขียวแน่นอนว่าเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียวก็ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันแล้วก็อีกหลายโครงการด้วยมีความขัดแย้งกับหลายหน่วยงานแต่ว่าตัวท่านเองเนี่ยยังได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากนายกนะคะหลังๆเนี่ยผู้สื่อข่าวก็จะแซวกันว่าเขาเรียกว่าขึ้นหม้อหรือเปล่าติดตามนายกอย่างใกล้ชิดเลยนะคะส่วนเรื่องการทำงานก็สามารถยังอยู่ในพรรคได้อย่างไม่มีปัญหาพรรคภูมิใจไทยมีพี่ชายคุณเนวินชิดชอบเนี่ยก็คอยดูแลอยู่ด้วยค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับส่วนของคมนาคมก็คืบหน้าหลายส่วนนะฮะอาจจะมีบางส่วนบ้างที่มีปัญหาท่านก็ถือว่ามีการบริหารจัดการแล้วก็แก้ไขต่อไปได้นะฮะ
อืม ค่ะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งคุณนฤบล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานอันนี้ฉายาแชมป์ไตรกีฬาฮะ
อืม
คือผู้สื่อข่าวท่านก็หยอกๆแหละพูดถึงเรื่องของกีฬาไตรกีฬาเนี่ยก็มีสามชนิดด้วยกันฮะวิ่งว่ายน้ำแล้วก็ปั่นจักรยานก็สะท้อนภาพของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานนะฮะว่ามีการสื่อสารครบถ้วนชัดเจนนะฮะแล้วก็ตำแหน่งรัฐมนตรีเฮเลนยิกของพรรคพลังประชารัฐก็เป็นตำแหน่งของท่านด้วยนะครับที่ผ่านมาอาจจะมีการใช้พละกำลังในการวิ่งในเรื่องของการใช้ไตรกีฬาสามชนิดจนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็สามารถดำรงตำแหน่งว่าการกระทรวงได้
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทั้งที่เพิ่งจะเป็นสสแล้วก็นักการเมืองในสมัยแรกเท่านั้นเอง
ถือว่าใช้ความพยายามอย่างหนักนิดนึงในตอนที่มีการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีนะคะนี่ก็เป็นฉายาส่วนหนึ่งนะคะในทีมเศรษฐกิจที่ทางผู้สื่อข่าวของเราตั้งให้ประจำปีนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับก็เป็นที่มีการพูดถึงกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่ง
อ่ะ ค่ะ ใช่ค่ะช่วงนี้นะคะเตือนกันไว้เพราะว่ามีเรื่องราวของมิจฉาชีพเนี่ยหลอกลวงค่อนข้างเยอะนะคะให้คนที่ใช้บริการแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆเนี่ยเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะทีนี้เนี่ยก็เป็นการเตือนกันอีกครั้งแล้วก็ไม่อยากให้ใครหลงเชื่อนะคะทางธนาคารล่าสุดนี้เป็นทางธนาคารกรุงศรีนะคะเขาก็เลยชี้แจงออกมาเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยมีลักษณะการหลอกลวงแบบนี้เยอะให้ข้อมูลส่วนตัวของลูกค้านะคะจริงๆแล้วเนี่ยธนาคารขอชี้แจงอีกครั้งว่าไม่มีนโยบายในการส่งข้อความไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับ ครับ ครับ
เอส เอ็ม เอส หรือว่า ไลน์ หรือว่า Facebook ต่างๆนะคะเพื่อขอข้อมูลลูกค้าเพราะฉะนั้นตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะธนาคารขอระงับการให้บริการเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์ด้วยตนเองบนระบบกรุงศรีโมบายแอปนะคะหรือว่าดาวน์โหลด เค เอ็ม เอ ใหม่อันนี้ก็คืองดเว้นไว้ก่อนถ้าเกิดว่าต้องการติดต่ออะไรเนี่ยไปที่สาขาธนาคารได้เลยแต่คนที่ใช้บริการอยู่เดิมก็ยังคงใช้ได้ตามปกตินะคะ
ครับ ครับจะมีปัญหากับคนที่เปลี่ยนเครื่องมือถือหรือหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็บางส่วนเนี่ยเมสเสจที่เข้ามาภาพรวมถ้าเกิดไม่ได้สังเกตดีๆก็หลงเชื่อได้เหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
มันจะมีลิงก์ให้เรากดเข้าไปแล้วก็ไปกรอกข้อมูลต่างๆมากมายทางนี้ทางกรุงศรีก็มีการออกมายืนยันความชัดเจนแล้วนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดจะเปลี่ยนก็ต้องรอช่วงหลังปีใหม่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนโทรศัพท์อะไรขึ้นมาเนี่ยต้องไปที่สาขานะครับใครที่เป็นลูกค้ากรุงศรีก็ติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับขณะเดียวกันเรื่องของเทคโนโลยีการเงินมันก็หลีกเลี่ยงไปไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์โควิดนะครับรวมถึงเรื่องของความสะดวกรวดเร็วต่างๆทำให้เรื่องการใช้โมบายแอปพลิเคชันเป็นสิ่งที่สะท้อนเรื่องของความสะดวกในสังคมยุคปัจจุบันแล้วนะครับ
ค่ะ
ทางสมาคมธนาคารไทยเขาก็แนะนำให้ทำธุรกรรมออนไลน์ในช่วงปีใหม่เพื่อลดการเดินทางและก็การสัมผัสด้วยครับคุณพยงศรีวณิชประธานสมาคมธนาคารไทยเปิดเผยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครั้งใหม่ในประเทศที่มีการแพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็วเป็นวงกว้างเนี่ยตอนนี้เองนะครับก็อาจจะทำให้ประชาชนเป็นวันหยุดยาวด้วยเดินทางจับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้นสมาคมธนาคารไทยก็รณรงค์นะครับให้ใช้ช่องทางการเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับซื้อหาสินค้าก็ใช้ mobile app เอา
ค่ะ
สะดวกปลอดภัยไม่ต้องเดินทางมายังสาขานะครับแต่ก็ยืนยันธนาคารพาณิชย์ยังคงสำรองเงินสดไว้อย่างเต็มที่แน่นอนครับ
ค่ะ พักกันอีกครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาดูกันว่าหุ้นแกร่งที่น่าจะลงทุนในปีหน้าจะเป็นตัวไหนนะคะเดี๋ยวมาพบกันค่ะ
ช่วงนี้เองเรามีรายงานพิเศษนะครับทีมการลงทุนหุ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องวางแผนอย่างไรเรื่องหุ้นกลุ่มไหนติดตามได้จากรายงานนะครับ
สถานการณ์ตลาดหุ้นไทยเผชิญแรงขายฉุดให้ดัชนีปรับตัวลงมาอย่างรวดเร็ว ตามความกังวลต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ที่ยอดผู้ติดเชื้อในประเทศพุ่งสูงขึ้น ทำให้ภาพระยะสั้นตลาดมีความอ่อนไหว ส่งผลต่อธีมการลงทุนในปีหน้า
ผมก็มีความเชื่อมีเชื่อมั่นนะครับหรือว่าการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสสี่นะครับน่าจะมีการฟื้นตัวรวมไปถึงฟันโฟจากต่างประเทศนะครับที่ยังน่าจะไหลเข้ามานะครับจากภาพของต่างประเทศก็คือตัวอเมริกายุโรปนะครับเศรษฐกิจหลายตัวเริ่มจะเรียกว่าดีน้อยลงนะครับมันโอกาสที่มีการเห็นฟันโฟที่เข้ามาจาก ในต่างประเทศนะครับน่าจะเกิดขึ้นต่อนะครับหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะครับรวมไปถึง valuation ในปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าถ้าดู พี อี ในปัจจุบันเนี่ยสูงในปีหน้านะครับจะสูงถึง สิบแปด เท่าโดยประมาณนะครับแต่ว่าการเติบโตในปีหน้านะครับถือว่ายังเติบโตได้ดีนะครับในเรื่องการคาดการณ์ก็คือโตสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบ ปลายๆนะครับก็แสดงว่า ถึงแม้ว่า พี อี จะแพงเกือบๆ สิบแปด สิบเก้า เท่านะครับแต่การเติบโตที่ดียังเน้นว่าหุ้นไทยยังน่าสนใจ
ธีมการลงทุนในปีหน้าโดยหลักก็จะเป็นธีมของตามการฟื้นตัวเศรษฐกิจโลกนะครับ ซึ่งถ้าเรามองว่าปีหน้ามันไม่ใช่เฉพาะแค่การอัดฉีดเงินของธนาคารกลางประเทศต่างๆ แต่รวมไปถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลประเทศต่างๆด้วย การกระตุ้นเศรษฐกิจที่มาจากภาคของรัฐบาลตรงนี้เนี่ยครับที่จะทำให้เกิดเงินเฟ้อที่ตามมา ดังนั้นภาพนี้จะเป็นภาพที่ส่งผลบวกต่อการฟื้นตัวของหุ้นในกลุ่ม commodity นะครับดังนั้นภาพของปีหน้าเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่หลายคนต้องตั้งเป้าหรือต้องเล็งเอาไว้ก็คือว่าการปรับหรือการย่อในช่วงเวลานี้จะหาจังหวะในการทยอยสะสมหุ้น commodity ยังไงครับแต่อย่างน้อยสุดควรจะต้องมีธีมของหุ้น commodity ในมือนะครับ
สำหรับภาพรวมตลาดหุ้นไทย นักวิเคราะห์ยังคงมีมุมมองเป็นบวก เนื่องจากภาพเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัว และสภาพคล่องในตลาดที่มีอยู่สูง รวมถึงเศรษฐกิจไทยปรับตัวดีขึ้น สะท้อนจาก จี ดี พี ไทยไตรมาส สาม ที่ผ่านมา ตัวเลขออกมาดีกว่าคาด ดังนั้นไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คาดว่าตัวเลขเศรษฐกิจจะฟื้นตัว โดยหุ้นเด่นที่น่าสนใจลงทุนในปีหน้า ได้แก่ กลุ่มพลังงาน กลุ่มโรงกลั่น กลุ่มปิโตรเคมี กลุ่มธนาคารพาณิชย์ และกลุ่มที่อยู่อาศัย เป็นต้น
มอง index target ในปีหน้านะครับจะอยู่ที่ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ โดยประมาณนะครับซึ่งถ้ามองในภาพของ sector ขนาดใหญ่นะครับรอซื้อ ตัวช่วงของปลายเดือนมกราคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็คือสาม sector นะครับนั่นคือกลุ่ม ปิโตรเคมีโรงกลั่นนะครับกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นทุนระยะที่สั้นลงมานิดนึงนะครับในช่วงนี้ถ้าหุ้นราคาตกต่ำลงมาครับก็เตรียมในเรื่องของการรายจ่ายเกษตรกรนะครับที่มีการเติบโตได้สูงในช่วงของเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับจากราคาสินค้าเกษตรที่เพิ่มขึ้นนะครับลงทุนที่เน้นก็คือในภาพของกลุ่มวัสดุก่อสร้าง ที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะตัวดูโฮมนะครับโกโบนะครับหรือตัวพอตโต้นะครับรวมไปถึงที่ได้ประโยชน์จากเกษตรกรที่มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับในการปล่อยสินเชื่อนั่นคือหุ้นของสวัสดิ์นั่นคือธีมของรายได้เกษตรกรนะครับส่วนตัวอีกธีมหนึ่งคือเรื่องของรถยนต์นะครับยอดผลิตรถยนต์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะครับยังปรับตัวสูงขึ้นได้ดีนะครับก็เลยมองหุ้นของ อาร์ บี โก ไอเทค ที่น่าสนใจในช่วงของระยะสั้น
ได้ครับก็ถ้าหุ้นที่เราแนะนำในกลุ่มของทางด้านปิโตรเคมีเราชอบ พี ที ที จี ซี แล้วก็ ไอ วี แอล นะครับตัวปตท.ในกลุ่มพลังงานเราก็ชอบด้วยเหตุผลของการที่ โอ อาร์ จะเข้าแล้วก็ผลประกอบการจากนี้ไปจะเริ่มเห็นสัญญาณที่บวกขึ้นของลูกในหลายๆตัวโดยเฉพาะในกลุ่มของทางด้านโรงกลั่นนะครับนอกนั้นแล้วในกลุ่มธนาคารครับเราชอบตัวของทางด้าน K-Bank ชอบตัวของด้าน พี พี แอล นะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเรามองว่าน่าสนใจที่ว่าเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีการจ่ายปันผลดีแล้วก็ราคาอยู่ในจุดที่ไม่แพงเพราะฉะนั้นบวกกับการที่เริ่มเข้าสู่วัฏจักรไซเคิลของการเติบโตรอบใหม่ที่เป็นผลมาจากสถานการณ์โควิดซึ่งเรามักจะพบว่ารายใหญ่ๆที่อยู่ในตลาดเนี่ยจะมีความสามารถในการได้ market share ที่เพิ่มขึ้นและแย่ง market share ได้มาจากผู้ประกอบการรายเล็กๆที่อาจจะประสบปัญหาหรือมีสายป่านยาวไม่พอเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พวกศุภาลัยนะครับหรือว่าตัวของทางด้าน เอ พี เนี่ยเอ่อเป็นหุ้นที่มีโอกาสจะทั้งมีการเติบโตแล้วก็ให้ปันผลที่ดีครับ
วิกฤตโควิด สิบเก้า เสมือนปุ่มรีเซ็ตตลาดหุ้นไทยและเศรษฐกิจไทยให้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง จึงเป็นโอกาสของนักลงทุนหน้าใหม่และนักลงทุนรุ่นเก่าที่ได้เวลาเก็บหุ้นรอบใหม่กับตลาดหุ้นไทยอีกครั้ง
นั่นแหละครับภาพรวมการลงทุนหุ้นไทยปี หกสี่ นะครับทำการบ้านก่อนก็มีโอกาสสร้างผลกำไรได้นะครับหมดเวลาของรายการแล้วนะครับเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ